ซึ่งอันนี้นะฮะคุณผู้ชมเรียกง่ายว่าเป็น texture pack จากอนาคต What เป็น texture pack จากอนาคตคุณผู้ชม What โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งแล้วเช่นเคยนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเอาชีวิตรอดภายในเกม Minecraft ในรูปแบบใหม่กันนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าหลายคนน่าจะทราบกันดีนะฮะว่า Minecraft เนี่ยมันสามารถทำอะไรก็ได้ถูกต้องไหมฮะแต่ว่าผมไม่นึกเลยฮะคุณผู้ชมว่า Texture Pack ของเจ้าตัวเกม Minecraft เนี่ยมันสามารถทำได้มากขนาดนี้มันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับและตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็อยู่ภายในโวโวหนึ่งนะฮะดูเหมือนกับว่าจะมีคันโยกโง่ๆอยู่ข้างหน้าเราด้วยนะครับรู้สึกว่าด้านหน้านู้นจะมีหมู่บ้านด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮัลโหลสวัสดีชาว villager เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเล่นกันสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองไหนดูซิคุณผู้ชม ผมคิดว่าคันโยกนี้นะมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยนะฮะไม่งั้นเนี่ยตัวเกมมันคงไม่ random ให้มีคันโยกมาอยู่ตรงหน้าเราเวลาที่เราทำการ spawn ออกมานั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำการดึงคันโยกกันเอาอย่างคุณผู้ชม 1 2 3 Oh my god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  ทำไมดูเหมือนก็จะ สวัสดีเจ้าวัวน้อยโอ้โหอารมณ์มันเหมือนไก่นี่แหละคุณผู้ชมตัวละครหนึ่งที่อยู่ภายใน Avenger นะฮะก็คือ Doctor Strange นั่นเองนะครับดูเหมือนกับว่า Texture Pack เนี่ยมันจะมีความมีมิติมากยิ่งขึ้น <laughs> Oh my god ดูเหมือนกับว่าด้านหน้าเรานี่เป็นหมู่บ้านถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นเราลองค่อยๆเดินไปนะฮะ oh my god โคตรแจ๋วคุณผู้ชม ดูเหมือนกับ texture นี้นะฮะมันทำออกมาได้แบบดีมากเลยอ่ะเฮ้ยทำไปเล่นไปนะฮะคือมันทำการสร้างหลาย ๆ อย่างเลยไม่จะเป็นบล็อกนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกตัว monster หรือพวกสัตว์อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเราลองสังเกตดีๆนะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าสัตว์เนี่ยมันค่อยๆสลายไปนะฮะเวลาเราอยู่ไกลๆพอเราเข้าใกล้ปุ๊บสัตว์เนี่ยก็โดนประกอบตัวเข้าเหมือนกับบล็อกเลยนั่นเองนะฮะโคตรแจ๋วอ่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปถึงที่หมู่บ้านผมคิดว่ามันคงมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับด้านหน้านั้นน่าจะเป็นหมู่บ้านก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วเพราะว่ามันมีควันน้อยๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะยังโชคดีนะฮะคุณผู้ชมที่ particle เนี่ยมันไม่ได้เป็นในรูปแบบนี้ด้วย ซึ่งอันนี้นะฮะคุณผู้ชมเรียกง่ายว่าเป็น texture pack จากอนาคต What เป็น texture pack จากอนาคตคุณผู้ชม What โคตรแจ๋วอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหรู้สึกว่ามันมีการสร้างอารมณ์เหมือนกับเวลาเราเดินไปอ่ะคุณผู้ชมทุกอย่างอ่ะมันกำลังสร้างเว้ยอะไรประมาณนี้เลยนะฮะอย่างเช่นสมมุติว่าผมเดินออกมาในรูปแบบนี้ใช่ไหมหมู่บ้านก็ค่อยๆสลายไปสลายไปอะไรประมาณนี้นะฮะพอเราเดินเข้าไปใกล้ๆปุ๊บนะฮะหมู่บ้านก็ถูกประกอบขึ้นมาโดยอัตโนมัติอะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะโคตรแจ๋วอ่ะคุณผู้ชม เวลาเรามองไปข้างนอกเราก็จะเห็นในรูปแบบนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเราอยู่ในโลกมิติอะไรประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แจ๋วมากๆเลยนะฮะไม่นึกไม่ฝันว่า Minecraft สามารถทำแบบนี้ได้นะครับในนี้มีอะไรไหมในนี้มีของคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขอทำการโดของสักหน่อยนึงนะฮะอันนี้แปรรูปไปนะครับโอเคไหนดูซิคุณผู้ชมว่ามันจะมี texture อะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง โคตรแจ๋วว่ะคุณผู้ชมผมอย่างชอบจริงๆเลยสำหรับ texture pack นี้นะฮะเราไม่มีเนื้อสดเพราะฉะนั้นเราเผาไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมมีแต่โต๊ะ craft นะฮะแต่ว่าเราไม่มีข้าวอะไรเลยนะครับแล้วก็ลองดูหลังนี้ซิหลังนี้ไม่มีนะฮะหลังนี้หลังใหญ่แล้วนะฮะคุณผู้ชมดูซิว่าหลังใหญ่มีของไหมสวัสดีครับด้านบนนี้ก็ไม่มีของนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้น่ะผมคิดว่าผมน่าจะมีปัญหาแล้วนะฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่า texture pack นี้น่ะมันมีหลายๆ layer นะฮะเวลาเราเดินไปปุ๊บเนี่ยมันก็สร้างให้เราอัตโนมัติถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่จะมีปัญหาสำหรับเราเลยนะฮะแล้วก็มีปัญหาสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็คือ lag นั่นเองนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆผมรู้สึกว่ามันค่อยๆเริ่ม lag แบบน้อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะด้วยความที่ว่ามันต้องสร้างหลายๆ layer ออกมาด้วยนั่นเองนะฮะถ้าเกิดพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีอะไรสิ่งก่อสร้างที่มันใหญ่ๆอย่างเช่นปราสาทหรืออะไรประมาณนี้นะฮะผมคิดว่ามันคงน่าจะ lag บรรลัยแน่ๆเลยนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิแถวนี้น่าจะไม่มีแล้วนะฮะอันนั้นเป็นต้นไม้นะฮะผมก็ชอบคุณผู้ชม <laughs> โอ้ my god โอเคตรงนี้ก็เป็นหมูนะฮะหมูถูกสร้างอัตโนมัตินะครับไหนดูด้านนี้สิคุณผู้ชมด้านนี้จะมีหมู่บ้านไหมด้านนี้ไม่มีหมู่บ้านแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับโอเคตอนนี้เราเจอในส่วนของโคนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอทำการขุดโคเข้าไปหน่อยบางคนสงสัยนะฮะว่าทำไมโคถึงเป็นในรูปแบบนี้นะครับโคเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ texture pack นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้น่ะเรากำลังเล่นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเป็นตัว snapshot ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย texture pack นะฮะสำหรับพวกบล็อกใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับเจ้าตัวเวอร์ชัน 1.17 กันนั่นเองนะครับนี่เวลาเราเดินไปแต่ว่าด้านบนไม่ค่อยจะ smooth สักเท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นภูเขาใช่ปะล่ะถ้าเกิดเราเดินลงมาในรูปแบบนี้นะฮะก็จะมีความ smooth บ้างยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะเอ้ยโกเตนี่เน่สวัสดีเจ้าไก่น้อยจำได้ว่าหมู่บ้านเรามีในส่วนของไอ้นี่ฮะคุณผู้ชมมีเพิงเดี๋ยวก่อนนะนี่เน่นี่เน่ไม่ใช่เพิงสิเราต้องเรียกว่ามันมีส่วนแคมป์ไฟด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาเนื้อเข้าไปใส่ได้เลยนะครับสวัสดีครับโว้ตรงนี้มีถ้ำน้อยๆนะฮะ <laughs> รู้สึกว่ามันเริ่มสร้างเยอะแล้วนะฮะคุณผู้ชมพอมันสร้างเยอะปุ๊บเนี่ยก็เริ่มจะมีปัญหาอาการ lag น้อยๆแล้วนั่นเองไหนดูสิคุณผู้ชมว่าผมเดินออกมาไกลไหมไม่น่าจะไกลนะผมเหมือนเห็นควันน้อยๆแถวๆนี้นะฮะนี่ไงเราเจอควันเรียบร้อยแล้วนะฮะสวัสดีเจ้าแกะนี่เน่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 โอเคฮะคุณผู้ชมแล้วเราก็แกะตัวนี้ไปสักหน่อยนึงแล้วกันนี่เน่นี่เน่นี่เน่แล้วก็นี่เน่นี่เน่นี่เน่แหมมี pickaxe iron นะฮะมันก็ดีในรูปแบบนี้แหละฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอาเนื้อเข้ามาใส่นะฮะคุณผู้ชมเรามีเนื้อทั้งหมด2แบบนะฮะใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับโอเคระหว่างนี้เราก็ทำการรอมันเรามาลองดูละแวกนี้กันดีกว่านะฮะน้ำนะฮะคุณผู้ชมก็มีการสร้างในรูปแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่แจ๋วมากๆเลยถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการสร้างเรืออะไรประมาณนี้นะฮะพอพูดถึงการสร้างเรือผมคิดว่าเรามาลองสร้างเรือกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมมาดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเราสร้างเรือเนี่ยแล้วเราลองออกทะเลนะฮะมันจะเจ๋งแจ๋วมากขนาดไหนนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองสร้างเรือนะฮะเอ้ยสร้างเรือแบบ easy easy คุณผู้ชมโอ้โห new normal ดีๆนะครับโอเคโอเค drop มานะฮะเหลืออีก3ชิ้นว่ะคุณผู้ชมเราทำการวางไว้ก่อนละกันนะฮะระหว่างนี้เรากินในส่วนของเนื้อไก่ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมประเดิมเลยไหนดูซิคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลองออกเรือกันนะฮะคุณผู้ชมเราไปลองดูกันดีกว่าว่า texture น้ำเนี่ยมันเป็นในรูปแบบไหนนะฮะสวัสดีครับโอ้แหลกแหลกแหลก <laughs> ออกเรือปุ๊บนี่แหลกเลยโอ้โห โคตร smooth นะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยนี่เราแม่งอยู่ในโลกของ Doctor Strange แน่ๆเลยคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลย <laughs> แต่ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นด้านหน้าสักเท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่ามันค่อยๆสร้างในรูปแบบนี้นั่นเองนะฮะนี่เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะยังไปได้อยู่นะเหมือนกับว่ามันค่อยๆสร้างเลยนะฮะโลกนี้มันเป็นโลกของพี่วิกนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับทุกอย่างมันจะค่อยๆสร้างในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับเอ้ยแจ๋วอยู่นะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะฮะดูเหมือนกับว่าทางนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะฮะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วอะ โอ้ my god รู้สึกว่าจะเริ่มตันแล้วว่าเอ้ยมันยังไปได้อยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าผมคิดว่าเรากลับกันดีกว่าพอเรากลับปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมสิ่งที่มันถูกสร้างไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะมันก็หายไปพอเราหันหน้าไปทางไหนนะฮะมันก็ทำการสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนั่นเองนะฮะอย่างที่ผมบอกเลยว่าเราจะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลามันสร้างเยอะในรูปแบบนี้นะฮะมันจะพาเราแหลกได้นะฮะซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ามันก็แหลกแล้วนะฮะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเกิดสมมติว่าเราเจอสิ่งก่อสร้างที่มันใหญ่มากกว่านี้นะฮะสเกลที่มันกว้างมากกว่านี้นะฮะผมรับประกันได้เลยว่ามันแหลกอย่างแน่นอนนะฮะเอ้ยนั่นไงนั่นไงเราเห็นควันแล้วคุณผู้ชมโชคดีที่หมู่บ้านเรามีควันนะฮะแล้วเจ้าตัว particle เนี่ยมันไม่ถูกกับเจ้าตัว texture pack ตัวนี้นะฮะทำให้เราเนี่ยรู้เลยว่าหมู่บ้านเราอยู่ส่วนไหนนั่นเองนะครับโอเคทำการจอดไปฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราทำการวิ่งไปเก็บของกันดีกว่านะฮะเนื้อเสร็จแล้วคุณผู้ชมนี่แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับโอเคคร่าวๆเนี่ยมันน่าจะเป็นในรูปแบบนี้นะฮะคือถ้าเกิดสมมติว่าผมลงไปข้างล่างนะฮะอย่างเช่นพวกเหมืองนะฮะหรือว่า dungeon เนี่ยผมคิดว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่นะฮะอารมณ์เหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยขึ้นไปบนเขาเลยนะฮะว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นสเกลที่เล็กมากๆเลยแต่เกิดเราอยู่ข้างนอกนะฮะหรือว่าอยู่บนในรูปแบบนี้นะครับผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพอย่างชัดเจนมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะเห็นชัดมากๆเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ชอบ texture pack นี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหสุดยอดไปเลยคุณผู้ชม